สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Gaokun และ Roblox DigimonMaster ซีรีส์สร้าง อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับผม โอเค ก็จากที่ผ่านมาเนาะบาบามอนได้เข้ามาเนาะแล้วมาวันนี้บาบามอน X ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ถือว่า เออสวยอยู่นะ เออสมกับที่รอคอยเหมือนกันเนาะแต่ในเรื่องของ skill หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมา showcase อีกทีเนาะโอเค ถ้างั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการหาตัวละครของมันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า เออง่ายนะครับ แต่มันจะมีอะไรที่แบบจุกจิกบางอย่างเนาะที่ทุกคนต้องแบบเออ active นิดนึง ถ้าจะได้ตัวมันนะครับ โอเค ถ้างั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ก็คือขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนวางมาที่ map หนึ่งสองแปดหนึ่งนะครับ หรือก็คือ map เดียวกับ quest ของกันคูมอน X นะครับผม เมื่อทุกคน warp นะครับ ให้ทุกคนมาตรงใจกลางเนาะ เมื่อทุกคนมาตรงใจกลาง map นะครับ ทุกคนจะเจอ quest ตรงนี้นะครับ คือ quest ของ Barbamon X นะครับ quest นะครับของ Barbamon X จะ add เข้ามาสอง quest นะครับ คือ quest ตรงนี้ที่จะได้ตัวของมัน กับ map level สี่สิบเอ็ด นะครับ ที่นะครับเป็น map skin ของ Barbamon X เนาะ ถ้าใครอยากได้ skin ก็ไปทำตรงนู้นนะครับ แต่ก็ต้องทำตัวตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เนาะ โอเค ในส่วนของ quest นะครับผมจะให้ตีวิสมอนนะครับสิบตัว แล้วก็บาบามอนร่างธรรมดานะครับ อีกสิบตัว ทุกคนก็ไปตีกันได้เลยเนาะ แล้วอีกอันนึงนะครับ คือการต้องมาตีตรงนี้นะครับ คือการเรียกอัญเชิญนะครับ เพื่อตีบาบามอน X นะครับ Cloud of Greece หรอ น่าจะใช่ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมเนาะ โอเค Cloud of Greece ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องใช้นะครับ เนาะ ในส่วนของนะครับ คอนะครับของเอ่อ ห้าพัน บาบามอนเนาะ แล้วก็วิสมอนอีกห้าร้อย บาบามอน X อีกหนึ่งนะครับ ในการเรียกมันออกมานะครับผม เดี๋ยวผมจะเรียกให้ดูได้หรือเปล่า อ่า ผมเรียกได้ โอเค ก็คือเมื่อเรียกออกมาก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนตีเนาะ หลังจากที่ทุกคนตีเสร็จนะครับผม ทุกคนก็จะได้ร่างของ Barbamon X เป็นที่เรียบร้อย แค่นี้เลยทุกคน ง่ายไหม ง่ายมากนะ เออ โอเคครับทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณมือใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เกาต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอคลิป showcase กันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย